มาชมบรรยากาศรอบๆครับ เข้าป่าเข้าดงมาเบิ่ง สางน้อยพี่น้องเอ้ยสางน้อยมันสิมีปลาบ่เด้
มันก็ดูก็เอ้ย
อันนี้เพิ่นก็เล่นไปตามภาษาเด็กน้อยของเพิ่นแหละครับผม เบิ่งบรรยากาศแล้วครับบรรยากาศดีขนาดท้องฟ้าแจ่มใส ลมวอยๆแต่บ่หนาววะครับ ปีนี้บ่หนาว
นี่หนาวแล้วนะเอ็ด
ฮะ
หนาวแล้ว
หนาวแล้วบ่
หนาวแล้ว
ใกล้บกแล้วพี่น้องเอ้ยข้าวเดียวสูบแป๊บเดียวกันแล้วแล้ว หามาลุ้นกัน สิเป็นหมูหรือเป็นจ้ามื้อน่ะ สิได้กินแก้วปลาเข็งแก๊ดน้อยๆแล้วมื้อนี้
คอยคนมา
พ่อพ่อพ่อดึงคู่ขึ้นมาดู พ่อพ่อดึงคู่ขึ้นมาดู
อุ้ยอุ้ย
สวัสดีครับผม
มามา
มาสูบปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
มามา
มามาเบิ่งกัน
เร็วเร็ว โอ้ยปลาดินอยู่ดิ
มีแต่บักหอย
ปลาที่เขาพันงาน
คือเขาบอกว่าบอกความเป็นคน
พันงานนะปลาก็เขาไม่ซ้อนไปหรอก
เอาเกิดแล้วทั้งนี้ไว้
รู้รู้เอาไป
เอาไปที่มันทอดอีกโอ้เอาอีกบ่ ทอดอีกบ่
เอา เอาตัวนึง
ว้ายป่ากูตกเตะป่า
มันมนแล้ว มันมนมันกินแล้ว ตัวก็มาเฝ้าอัน
ปลาตัวน้อย
มีแต่ปลาเค็งน้อยพี่น้อง
ปลาเก่งน้อยก็
เนี่ยส่งมีประโยชน์แล้ววะ เก็บไว้ยังซักเอา
เพีย ปลาอยู่เพีย
ปลาดุกปลาดุกน้อย
พอพอพอมันไปแล้วน่ะ เอานั่นน่ะ
เตะสลิงเนี่ยคือพวกเอามาถุงดังดีอยู่นี่
นี่อีกตัวนึง
เอาไม่เอาเอาอยู่นี่มันเบิด
เอาเอา
เปลือกตัวนี้
พี่ละปลาเดือดน้อยของจริง
นี่พ่อนั่นนั่นนั่นนี่อยู่นั่น
อ่ะ
ไปยัง
ปลาดุกหน่อย
ไอ้ ก็เห็นปลาแค่สองตัวหน่อย ปลา
อยากน้องไม่อยากรู้ยำปลาดุกเหนียว
ปลาตัวหนึ่งอ่ะแม่ แม่
เอาเอาเอา
แม่ปลาอีกตัวหนึ่ง
เฮียอยู่ก็ล่ะ
เอาคุย
แม่
เอาคุยบ้าง
พูดตักออกน้ำ
เอาเอาเอาวิ่งไหม
เอาพูดตักน้ำออก ปุ่นปุ่น สาดรถจัง
เอาวิ่งมาตัววิ่งเดี๋ยวค่อยมา
แม่จับ
เอาวิ่ง เอาหัว
ตัวรวมไหม มาจับไว้เนี่ย
มามา
เดมาเดมาอันเอาแบบนี้ก็ยังไง
ว้าวหน่อ
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหเบิ่งไปละ
อุ้ยปลาไซละ ปลาไซละก่อน
ปลายังก็ก็ปลาซา
ปลาไซละก่อน พี่กับพี่มึงมาจับเอาสิ เต็มเลย
มาจับตัว
จับมาจับเอา เอาแม่ เอาแม่
เนี่ยเอาเลย
ปลา พริก
ยัง
เอาเด้อปลาปลามันตาแดงเนี่ย
กุ้ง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 
ลงไปเอา ลงไปเอาพูดลงไป
อุ้ยกุ้ง
ไปไหนอย่างไร
อ่ะเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย รอชมผลงานรถว่านี่เป็นแบบใด เออ
เฮ้ย
บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนน้อยนึงให้มันมันตกอีหลีซะบุล่ะ อ่ะรอชมครับผม
ได้หอยปูปลา
นี่ละพี่น้องผลงานสร้างน้อยเขา อืมนี่เจ้าน้อง
เดี๋ยวมาเจอน้องอ่ะ
มาทุกอย่างเป็นเจ้าน้องบักเลย
อืม
เอ๊ะเจ้าน้อง
บกเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวขอนแก่นแซ่บนัวกะฝากไปเพียงส่ำนี้แล้วครับผมสวัสดีครับผม
หนาวก่อนน้ำ